คณะศิษยานุศิษย์พุทธศาสนิกชนร่วมงานทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2568 ของวัดปานประสิทธาราม ที่วัดปานประสิทธาราม ตำบลคลองด่าน อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ พุทธศาสนิกชนทั่วสารทิศศิษยานุศิษย์หลวงปู่ปาน ร่วมจัดงานทอดกฐินสามัคคีถวายให้แก่วัด โดยมีพระครูโสพลสุตาทาน เจ้าคณะตำบลคลองด่าน เจ้าวาดวัดปานประสิทธาราม เป็นประธานสงฆ์ คุณบุตรคุณละเมียดสอนสำเร็จเป็นประธานฝ่ายฆราวาสและเจ้าภาพหลัก พร้อมกันนี้ผู้มีจิตศรัทธาทั่วสารทิศร่วมบุญกับเจ้าภาพ ภายหลังได้มีพิธีสมโภชหลวงพ่อปานองค์ใหญ่ไปแล้วนั้น ทางวัดยังคงมีโครงการพัฒนาอาคารเสนาสนะของวัด เพื่อศาสนสถานซึ่งคงความสวยงาม ตลอดจนรองรับพุทธศาสนิกชน ผู้มีจิตศรัทธาต่อหลวงพ่อปาน เดินทางมาสักการะบูชา วัดจึงได้รวบรวมจตุปัจจัยเพื่อพัฒนาสถานที่ทั้งเตรียมที่จะขยายพื้นที่ของวัด คณะเจ้าภาพและผู้มีจิตศรัทธาจึงได้จัดให้มีพิธีทอดกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนให้กับทางวัด โดยพิธีเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามพุทธประเพณี ภายหลังแห่องค์กฐินรอบอุโบสถแล้ว เจ้าภาพนำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พระสงฆ์อัปปโลกนกรรม มอบถวายผ้ากฐินแด่พระครูโสพลสุตาทาน เจ้าวาดวัด เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถกระทำกฐินัตถารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาต จากนั้นเจ้าภาพถวายปัจจัย ผู้ร่วมงานถวายบริวารกฐิน พระสงฆ์ทั้งนั้นอนุโมทนา พุทธศาสนิกชนผู้ร่วมงานกรวดน้ำรับพร ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์เป็นอันเสร็จพิธี ไม่พลาดข่าวสารงานคณะสงฆ์กดติดตามและร่วมเป็นหนึ่งเสียงแสดงความคิดเห็นเป็นพลังขับเคลื่อนการทำงานให้กับเรา